ดีใจเปล่า นี่ครับ ดีใจเปล่า ให้ขี่มอไซค์เข้ามา <laughs> มาเร็ว มามาเร็วดีใจป่ะดีใจป่ะ ดีใจป่ะ <laughs> ดีใจป่ะเร็ว อันนี้ของอยู่นี่ของอยู่นี่ นี่ของกินนี่เร็วดิ ซื้อขนมมาฝากด้วยเร็ว นี่ครับขนม เอามาซื้อฝากได้เร็ว ดีใจป่ะนั่งเร็วนั่งก่อนนั่งดีใจเร็ว <laughs> ไปไปเดี๋ยวเข้าข้างในเร็ว พอดีลงจากรถยนต์มาเอามอไซค์เข้ามาครับ ไป มาเร็ว มาเร็วมาเร็ว มามามาไม่ต้องงงงงง มืดเลยมืดเลย มาเร็ว <laughs> มาเร็ว เอาไปไหนแล้ว เร็ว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  เร็ว มา เอาไปกินขนมเร็วนั่งลง นั่งลงกินข้าวกันแล้วเนี่ยนั่งลง นั่งลงก่อนเลย <laughs> กินขนมเปล่า
ปิดไฟตรงไหน
นั่งลงเร็ว โอ้ยโอเคมืดแล้วโอเคบ๊ายบายก่อนเร็วบายเออ